ไอ้แกะห่อในหน้าเพชรปากช่องดูนะดูดิ มันแก่แล้วนะเนี่ยแต่ต้องให้มันแก่กว่านี้นิดนึง เนี่ยดูดิเยอะเลย นี่เดี๋ยวห่อคืนเหมือนเดิม <laughs> ดูลูกนี้ดิ ลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราห่อคืนดีกว่าแกะออกมา ดูเฉยๆแต่ลูกนี้น่าจะเด็ดได้แล้วนะแต่ว่า เดี๋ยวให้มันนิ่มๆกันเห็นกระรอกมันวิ่งไปวิ่งมา ก็แก๊กก็แก๊กมันจะมาจ้องจ้องแถวนี้นี่ก็ลูกใหญ่แล้วนะเนี่ย ลูกใหญ่แล้ว โหนี่ลูกก็ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ลูกใหญ่เดี๋ยวห่อคืนเหมือนเดิม ละมุดนี่น่าจะแก่แล้วนะเนี่ย ฮะ มาดู อย่างเงี้ยน่าจะได้แล้วมั้งไม่รู้ดิ <laughs> นี่ เดี๋ยวมาเลือกเก็บดีกว่าอย่างนี้น่าจะได้อยู่ วิ เนี่ยดูดิ วิดูดิมะละกอต้นนี้ขึ้นเองหู มันออกลูกทำไมลูกมันยาวเงี้ย <laughs> เฮ้ยพันธุ์อะไรเนี่ย มะละกอลูกยาว เอาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่า มันจะเป็นพันธุ์อะไรทำไมลูกมันแปลกๆวะ แล้วมะละกอลูกยาวมากเลยอ่ะเนี่ย นี่มันขึ้นเองนะเนี่ยดูดิ ส่วนใหญ่มะละกอปลูกอ่ะนะมันไม่ค่อยได้กินลูกถ้ามะละกอขึ้นเองอ่ะส่วนใหญ่มันจะมีลูกก็แปลกดิโอ้โหดูดิ นี่ เยอะมากอะละมุดอ่ะ โอ้โห <laughs> ด้านในเยอะจริง โอ้โหตาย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 ละมุดฉัน ดีดีดี ต้นนู้นก็ขึ้นเองวันนั้นสุก โดนกระรอกกินไปหลายลูกแล้ว ไม่อยากเข้าไปเอามันรกมากนี่เราจะมาดูกล้วยต้นนี้เรื่องของเรื่องอ่ะ เนี่ย เริ่มแก่แล้วเนี่ย นี่เอาไปกินสองเครือแล้วนะกล้วยเนี่ยอันนี้เครือหนึ่ง นี่ขนุนลูกโทน <laughs> มันเหมือนเดี๋ยวนะ กลิ่นมันยังไม่ออกอ่ะมันเป็นทวายปีเดียวเนาะลูกมันก็จะไม่ค่อยใหญ่หรอกมันก็ไม่หนามากแต่มันจะบอกว่ามันหวานหอมมากเลยนะขนุนพันธุ์เนี้ยเราเป็นคนปลูกเองกับมือเลยต้นเนี้ย แล้วมันเหมือนมันปลวกมันกินอ่ะมันเหมือนมันจะไม่รอดอยู่แล้วนะเราก็ ตัดตรงเนี้ยกิ่งที่มันตายๆออกเลยว่ะ แล้วเราก็เอาที่ฉีดปลวกมาฉีด <laughs> แล้วมันก็ขึ้นมา มีจนมีลูกอ่ะดูดิ แต่เราก็ปลูกทดแทนไว้แหละมีปลูกทดแทนไว้บ้างข้างหลัง ต้นนี้พริกกินจนแบบว่า กินจนแบบ ไม่ทันอ่ะปลูกแค่เนี้ยเนี่ย ไม่ทันนะแต่เพาะไปเรื่อยเลยเนี่ยอันนี้ก็เพาะไปอีกเนี่ยอันนี้พริกน่าจะเป็นพริกแดงจินดาเพาะไปเรื่อยๆอันนี้ดอกจำปีนะต้นจำปีอ่ะน้องเอามาให้ปลูก มันมีดอกตลอดเลยขนาดต้นนิดเดียวนะดูดิ <laughs> จนดอกบานหมดแล้วหอมดีเหมือนกันนะ เนี่ย นี่ต้นเล็กต้นน้อย ขยันออกดอกจริง เนี่ยกำลังจะออกอีกเพียบเลยเนี่ย เนี่ยกำลังจะออกอีกนี่ก็กำลังจะออกอีก ปลูกไป โอ้มะนาวหล่นเต็มเลย ดูดิ ตายตายตายฉัน ต้องเก็บมะนาวแล้ว ของเก่าก็ยังทำอะไรไม่หมดเลยดิ ปล่อยมันให้มันร่วงมา เดี๋ยวมาเก็บนะจ๊ะนะจ๊ะ มันสุกหมดแล้วเนี่ย ดูดิ โอ้มะนาวเยอะจริงๆเลยของเก่าลงเต็มตะกร้ายังไม่ได้คั้นเลย ทีนี้ว่าจะลุ้นมะยงชิดต้นนี้มันจะออกลูกไหม มันเคยมีดอกแต่มันไม่ติดลูก เดี๋ยวเราจะเอาอะไรไปถามร้านขายปุ๋ยขายอะไรดีกว่ามั้งว่ามันใส่อะไร เนี่ย มันมีลูกได้แล้วเนี่ย อยากกินมันอะมะยงชิดมะยงชิดไก่ไข่ไก่ ลูกใหญ่นะ